ลองจินตนาการดูสิ ถ้าบนโลกนี้ไม่มีลูกสัตว์เกิดขึ้นอีกเลย จะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเพื่อนเลย ทำไมโลกถึงเงียบแบบนี้นะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีลูกได้ เพราะกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์คือการที่สิ่งมีชีวิตให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตรุ่นใหม่ เพื่อให้เผ่าพันธุ์ดำรงอยู่ต่อไป ดูสิ ปลากัดวางไข่ แมวคลอดลูก นี่แหละคือธรรมชาติของชีวิต งั้นเรามาดูเหตุผลสำคัญกันเถอะ หนึ่ง เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ถ้าหยุดสืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นก็จะสูญพันธุ์ เหมือนไดโนเสาร์ไงล่ะ สอง เพื่อสืบทอดลักษณะดีๆ เช่น ขนสวย แข็งแรง หรือฉลาดจากรุ่นสู่รุ่น สาม เพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาติ หากสัตว์บางชนิดไม่มีลูก ระบบอาหารก็จะเสียสมดุล อ๋อ ถ้าพวกเราหยุดสืบพันธุ์ โลกก็จะเหงา มีปัญหามากมายเลยสิ แล้วเธอล่ะ คิดว่าสิ่งมีชีวิตต้องสืบพันธุ์เพราะอะไร การสืบพันธุ์คือพลังของธรรมชาติที่ทำให้ชีวิตยังดำเนินต่อไป